ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อ พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม มาพบกันตอนมืดค่ำเหมือนเดิมนะครับผมนะครับผมหลังจากเลิกงานครับผม ก็ถามมาว่าเนาะมีคำถามว่าชวนชม อ่าถ้ามีต้นตอขนาดที่โตที่บ้านแล้วเราไปเสียบได้ไหมก็เสียบได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ต้นนี้เพชรโตนะต้นโตผม ไม่ได้ยกมาเพราะยกไม่ไหวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคือ ถ้ากิ่งเขาเราดูแล้วว่าเออถ้าไม้กิ่งมันมีอายุมากไปมันจะเสียบยากหน่อยแล้วก็ ขยับขึ้นมาเสียบบนๆหน่อยตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมก็อันนี้ก็มีอยู่สองกิ่งนะอันนี้ก็มาเสียบตรงนี้กิ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้กิ่งหนึ่งอย่างนี้ก็จะได้ไม้มาแบบนี้เป็นอันนี้ผมจำไม่ได้หรอกว่าผมเสียบอะไรลงไป <laughs> น่าจะเป็นดอกเดียวกันละมั้งเนี่ยนะไม่รู้นะก็จะทิ้งไว้ไว้ดูก่อนนะครับผม ก็มีไม้ให้ดูด้วยอยู่สองชุดสามชุดนะครับผมก็เพชรบรรณาไม่มีท่านไหนรับเลยเนาะอันนี้จะ ตกต้นละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมอันนี้ต้นที่หนึ่งนะ แต่ไม้ไม่โตมากเท่าไหร่นะแต่ไม้มีคุณภาพนะเป็นไม้เสียบตอนะเป็นไม้เสียบตอนะครับผมแต่ว่าท่านไหนจะเอาคู่นี้ก็หกร้อยบาทนะครับผม รวมส่งทุกอย่าง ก็เดี๋ยวพาไปดูพาไปพาไปดูนะต้นต้นที่นำมาเสียบกิ่งที่นำมาเสียบเนี่ยเป็นต้นแม่ต้นเดียวกันเลย ก็ตัวนี้นะจะเป็นแดงสยามนะตัวนี้ แดงมากไหมแดงสยามสวยนะแดงสยาม ตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อนะตัวนี้ไม่รู้ชื่อผมจำไม้ไม่ได้หรอกมันมีเยอะเกินไปแต่ก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งนะตัวนี้ก็เวลาไม้ออกช่อดอกเต็มต้นมันจะดูสวยงาม ตัวนี้เนี่ยผมทิ้งไปหมดแล้วน่าจะเหลือต้นเดียวที่มีนะเนี่ย ดีนะที่ยังเสียบทิ้งไว้แล้วก็เอาทิ้งไปแล้วก็ออกออกดอกมาตัวนี้เป็นไม้เก่าๆที่เคยทำไว้นะตัวนี้เดี๋ยวลองลองดูตอนบานนะจะสวยไหมเพราะว่าสวยนะเป็นไม้ที่กลีบดอกหนาด้วยนะดอกโตนะกลีบดอกหนาด้วย ตัวนี้น่าจะเหลือต้นเดียวนะ คิดว่านะเพราะว่าน่าไปหมดแล้วแหละ ก็ไม้จะเป็นแบบนี้นะอันนี้จะเป็นหงเหินนะหงเหินก็จะมีความสวยงามนะหงเหิน หงเหินตัวนี้จะเป็นคาเมล่าก็ยังบานได้หมดนะคาเมล่า แบบนี้ครับผมคาเมล่าตัวนี้จริงๆผมใช้กี้เพชรมาทำนะ แล้วออกมาแบบนี้กี้เพชรจะเป็นดอกที่สีแดงที่มีความสวยงามนะอันนี้มาสามชั้นก็ ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงดี <laughs> เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อน ตัวนี้จะเป็น ซุปเปอร์สวิตนะตัวนี้เป็นซุปเปอร์สวิตอันนี้น่าจะเหลือต้นเดียวเหมือนกันนะผมก็ปล่อยไปหมดแล้วแหละมันไปไม้กับไม้ที่มาแหละไม่มีดอกกันแหละจะรวมกันไป ก็เลยทำให้น่าจะเหลือต้นเดียวนะดูแล้วก็อันนี้ใบจะดูแตกต่างจากเพื่อนเยอะเลย แล้วมาดูไม้ชุดบ้างหาขั้นไหนอยากจะช่วยผมรับไปเลี้ยงนะครับผมก็ ก็ขอบคุณได้ก่อนนะ ตัวนี้จะยักษ์ญี่ปุ่นนะทรงวงเลนทรงสูงนะอันนี้เสียไว้อันนี้จะเป็นพวกลักกี้นะเสียบลักกี้จะเป็นโซนสีขาวเป็นไม้ชั้นเดียวนะแต่ว่าลักกี้นี่ถ้าไม้สมบูรณ์จะเป็นดอกเต็มต้นเลยอันนี้ใบเขาร่วงหมดอันนี้ก็ช่อดอกเราออกมาประมาณนี้เห็นไหม อ่าอันนี้คือลักกี้ เวลาโตไม้แบบนี้สวยนะเพราะเป็นไม้ต้นโตอันนี้อยู่ในตระกูลยักษ์เป็นยักษ์ญี่ปุ่นนะเอามาเสียบยักษ์ญี่ปุ่นไว้อีกตอนหนึ่งก็จะเล็กลงมาหน่อยนะเล็กกว่าเล็กมาหน่อยอันนี้จะเสียบแดงลงซับเอาไว้ นะนะครับผมก็แดงซับก็เป็นไม้ชั้นเดียวเหมือนกันหาขั้นไหนใจดีใจปั้มมาอยากจะช่วยผมจริงๆนะคู่นี้เนี่ยเพราะว่าไม้มันต้นสูงต้นโตนะก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบบาทเลยนะไม่แพงนะเพราะว่าสี่ร้อยแปดสิบบาทถ้าต้นนี้เราไปซื้อต้นเดียวก็ตกไปสามร้อยสี่ร้อยแล้วเนี่ยนะ สี่ร้อยแปดสิบบาทนี่รวมส่งแล้วนะครับผมหาขั้นไหนชอบคู่นี้นะเป็นไม้ชั้นเดียวก็ขอบพระคุณล่วงหน้า มาดูคู่นี้ไปยากมากอันนี้ค่าไม่อันนี้สวยนะคาร์เนชั่นเนี่ยท่านที่ไม่เคยเห็นคาร์เนชั่นดอกสวยนะเดี๋ยว โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่มีรูปดอกให้ดูนะ คาร์เนชั่นก็มีมีอยู่เนาะมีอยู่เออมีอยู่ไหมไม่ได้ลงให้ดูอันนี้ตัวนี้ไม่รู้นะว่าไปมาจะเป็นม่วงไต้หวันหรือจะเป็นแดงก็ไม่รู้หรอกเพราะตัวนี้จะเป็นไม้ที่เสียบสองสองสีนะต้นเดียวนี่อันนี้เสียบตรงนี้นะอันนี้ผมตัดอ่าตัดกิ่งกิ่งมันยาวไปแล้วก็ตัดแล้วก็แตกกิ่งมาใหม่ อันนี้ จะสองสีนะเสียบตรงนี้นะเป็นไม้สองสีสองต้นนี้ อันนี้ไม้สองสีไม้ต้นโตนะ อันนี้สองต้นได้สามสีก็อันนี้สวยนะตัวนี้นี่ถ้าไม่รับก็จะไม่ลงแล้ว อันนี้สี่ร้อยก็แล้วกันเนาะเพิ่มราคาไปเลย ก็หาไม่รับง่าย <laughs> ราคาผมส่ง ตัวนี้นะมีมีถามมาเนาะม่วงอันนี้ผมไม่รู้นะว่าอันนี้เป็นม่วงไต้หวันหรือม่วงคำนะถ้าถ้าบานแล้วจึงรู้ว่าถึงจะรู้ได้ว่าอันนี้เป็นม่วงคำอันนี้เป็นม่วงไต้หวันนะ อันนี้ก็ตอสวยนะโหสวยอันนี้ก็อันนี้จะเป็นมังกรทองนะตัวนี้คือมังกรอันนี้คือดอกของมังกรทองจะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมังกรทองเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมเด็ดอีกต้นหนึ่งมาว่ามันต้นใหญ่ยกมาไม่ได้ก็เลยเด็ดดอกเข้ามายืมดอกเข้ามาถ่ายดูอ่านี่คือมังกรทองกูนี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะสำหรับคู่ของมังกรทองนะครับผม เพชรบรรณาที่พูดนี้คือเพชรบรรณาจากต้นนี้เลยนะผม กิ่งจากไม้ต้นนี้เลยนะ เอาไม้ต้นนี้แหละไปเสียบกิ่งเหล่านี้แหละไปเสียบครับผมอันนี้เพชรบรรณา นะอันนี้สายพันธุ์ไม่ต้องพูดถึงนะว่านับมาจากไหนนะสายพันธุ์ของอาจารย์ท่านมีชื่อเสียงเรื่องเพชรบรรณามาก ในประเทศไทยเลยนะอันนี้ผมรับมานานแล้ว เป็นอาจารย์ที่ที่มีชื่อชื่อเสียงมากในประเทศไทยสำหรับการทำเพชรบรรณาเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากๆเลย แล้วก็ ไม่ไม่ไม่เอ่ยชื่อท่านนะก็ประมาณนั้นนะ คือเพชรบรรณาเนี่ยถ้าเป็นไม้คุณภาพไม้จากท่านเนี่ย จะมีเงิน ก็ซื้อไม่ได้นะ <laughs> ถ้าถ้าไม่ได้ได้รับความเมตตาท่านถึงจะให้มาสร้างสายพันธุ์ ชวนชมเดี๋ยวจะพูดเรื่องการเสียบชวนนิดนึง ชวนชมเสียบนะถ้าเป็นฤดูที่หนาวจะเสียบยากหน่อยนะก็ขอแนะนำให้เสียบชวนชมนะครับผมในช่วง อ่า ช่วงจะเข้าฤดูฝนนะช่วงจะเข้าฤดูฝนจะเสียบง่ายและเสียบสวยไวมากอันนี้เป็นไม้พองเล็บเป็นไม้ที่เขี่ยเกสรนะ ตอนนี้ผมไม่เขี่ยเกสรแล้วเพราะว่าผม มีความรู้สึกที่ ที่ไม่ค่อย ที่แย่หน่อยก็เลย ไม่ไม่มีอารมณ์ที่จะเขี่ยเกสรถ้าใจไม่นิ่งนะจะเขี่ยเกสรไม่ได้ต้องใจนิ่งมือนิ่งด้วยอันนี้สำหรับผมนะถ้าผมใจหัวใจผมยังยังเป็นแบบนี้แล้วก็มือยังสั่นผมจะทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นแป๊บนึงนะครับผมหากท่านไหนยินดีจะช่วยเหลือผมก็ขอบพระคุณมากๆที่สุดก็มีอยู่ นี่นะครับผมอันนี้ชุดละสี่ร้อยนะสองคู่ละสี่ร้อยสี่ร้อยไม้มันต้นโตแล้วไม่ใช่ไม้ต้นเล็กนะครับผมอันนั้นก็ขอสี่ร้อยแปดสิบแล้วกันนะดอกเดียวอะไรดอกขั้นเดียวเดี๋ยวผมไปนั่งก่อนผมปวดขาจังเลยเดี๋ยวอยากอยากไปนั่งเผื่อมีคุณแม่อยากเจอหน้าคุณพ่อด้วยเนาะครับผมแป๊บนึง ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ทุกท่านเลยนะครับผมคุณพี่ด้วย อันนี้ก็เหนื่อยนะครับผมหลังจากเล่นงานมาก็มีคุณพี่แซวๆมาอยู่เนอะแซวมาอยู่เนาะว่า ที่บ่นบ่นเก่งมาก ก็อยู่คนเดียวไม่รู้จะพูดกับใครผมก็เลยบ่นบ่นไปงั้นแหละเนาะก็มีหลายท่านบอกว่ารู้สึกจะเบื่อหน่ายแล้วนะกับช่องช่องผมเนาะก็ ไร้สาระมากช่วงนี้ก็รู้สึก แม่ขี้บ่นจัง ก็ขอโทษด้วย จริงๆครับผมก็ชอบบ่นชอบบ่นนะ ไม้แต่ก่อนนะผมทำไม้ได้สวยมากจริงๆ ก็ยังมีหลายท่านนะที่สองสามท่านอยู่นะที่ผมยังไม่ได้อ่านข้อความ จริงๆแต่ก่อนทำไม้สวยการทำไม้อยากให้สวยเราต้องทำจากความรู้สึกทำจากหัวใจจริงๆครับผมเราที่จะทำไม้ได้สวยแล้วก็เราจะมีความสุขกับการทำทำไม้ทำงานด้วย แต่ก่อนผมอ่ะ โชคดีมากๆนะ ผมได้อยู่ใกล้เอ่อได้อยู่ใกล้ชิดแล้วก็เคย ได้พูดคุยกับกับผู้หญิงคนที่ผมรัก มากที่สุดด้วยนะ ก็ทำให้ผมมีมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีมี power ในการทำงานมากแล้วก็ทำให้ มีความสุขในการทำงานแล้วก็ผมสามารถเสียบไม้ทั้งวันทั้งคืนได้แล้วก็ทำงานออกมาได้ดีได้ได้สวยด้วยไม่มีที่ติเลยนะแต่ทุกวันนี้มัน มันกลับกันทำให้ผมเสียบไม้ได้ไม่สวยเลยแล้วก็รู้สึก ห่อเหี่ยว แล้วก็ไม่สามารถเกี่ยเกสรได้มือสั่นถ้าหัวใจผมสั่นผมเองก็เป็นโรคประจำตัวด้วยหัวใจด้วยแล้วก็บางครั้งที่เราเจอเรื่องที่ไม่ดีพบเห็นในที่เรากระทบกระเทือน กับหัวใจเรา มันก็จะทำให้ ทำงานออกมาได้ไม่ดีนะครับผม ก็ หวังว่าวันหนึ่งนะผมจะโชคดีแล้วก็ทุกอย่างจะจะผ่านพ้นไปแล้วผมก็จะได้กลับมาเป็นยูเคอีสานแบบเต็มตัวแล้วก็มาทำงานอย่างเต็มที่อย่างที่หลายท่านเคยเคยเข้ามารับชม ตอนนี้ก็ อาจจะมีไม่มากแต่ก็มากด้วยคุณภาพก็กราบขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกที่ทุกท่านมากก็ที่ให้ความสนับสนุนที่ให้ความช่วยเหลือต่อมาก็ขอบคุณทุกท่านครับผม ก็มีมีคุณพี่บางท่านก็ แซวสนุกๆนะบอกว่า คือบ่เว้าอีสานภาษาบ้านเจ้าของแม่ก็บางเทื่อเนาะครับผมก็อยากเว้าภาษาบ้านเจ้าของนำเด้ บ้านของกับผมก็คนศรีสะเกษนะครับคนศรีสะเกษก็อยู่ที่อยู่เนาะหลายท่านก็รู้ดีเด้อบ้านเปื่อยครับผมบ้านเปื่อยตำบลตาเกตอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับผม ก็ชื่อเล่นจริงๆนะผมจะชื่อว่าช่วยนะชื่อว่าช่วย <laughs> ช่วยด้วย <laughs> แต่ว่าชื่อจริงก็ชื่อว่านายบุญช่วยชัยปัญญาครับผมก็มาทำช่องช่อง YouTube จะใช้ชื่อว่าช่อง ยู เค อีสานนะ มันดู เท่ๆดี <laughs> ประมาณนั้นเด้อ ก็เป็นคนมาบอกอยู่กับผมมาบอกหลายเนาะก็เป็นคนมาบอกเว้าหลายจนผิดหวังจนอกหักเนาะ บ่เป็นหยังครับเรื่องอกหักมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นะจริงๆผมเองก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะการจีบสาวผมจีบสาวไม่เป็นนะจีบผู้สาวบ่เป็นครับผมคือว่าเว้าผู้สาวบ่เก่งอาจจะไปเฮ็ดผิดๆถูกๆเนาะอาจจะไปเว้ารู้หยังก็เฮ็ดให้รำคาญเบื่อหน่าย ก็ยอมรับความจริงนะผมผมยอมรับความจริงทุกอย่างนะว่าคนที่ผมรักคนที่ผมชอบเขาไม่ได้ชอบผมไม่ได้เลือกผมไม่ได้มองมาตรงผมเขาจะมองไป มันก็อย่างว่าเนาะผมเองก็ไม่ได้น้อยใจนะว่าตัวเองที่เกิดมาต่ำต้อยที่ไม่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ที่ยังทำงานแบบนี้ฐานะแบบนี้ก็ ก็โดนล้อประจำมาโดนเพื่อนล้อว่าไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอย่างนั้นอย่างนี้ก็ โดนคำดูถูกความเหยียดหยามแต่ว่า บ่อยๆครั้งมันก็รู้สึกอับอายนะอับอายแต่บางครั้งก็รู้สึกเออเหยียดหยามพูด ก็เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจนะอย่างหนึ่งการเราดูถูกโดนคนอื่นดูถูกแล้วก็พยายามสร้างปรับตัวให้ดีขึ้นแต่เราถูกทุกวันมันก็รู้สึกว่า แย่ทำให้ทำให้ความรู้สึกมันดูแย่ๆนะแย่ แต่ยังไงก็ต้องสู้ครับผมผมเองต้องทำงานทุกวัน ผมมีถึงหกชีวิตที่ต้องดูแลนะอันนี้ก็ไม่ใช่พูดให้น่าสงสารอะไรหรอกก็ผมเป็นคนที่ชอบพูดพูดมากด้วยแล้วก็จะชอบพูดความจริงบางครั้งความจริงก็มีหลายท่านเตือนว่าความจริงเราไม่น่ามาพูดในการทำงานเพราะว่าความจริงบางครั้งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่ว่าผมเองผม ผมไม่รู้นะผมโกหกไม่เป็นผมโกหกไม่เก่งด้วยโกหกไม่เก่งด้วย โกหกไม่เก่งนะแต่ว่า จุดจุดครับมีคนว่าเออเรา ยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่า บางท่านอาจว่าจะเป็นคนดูดูน่าสงสาร จริงๆทุกคนก็มีความน่าสงสารทั้งนั้นแหละแต่ว่าผมเองก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ การทำงานก็ การพูดอะไรก็มันอาจจะผิดพลาดบ้างหลายหลายครั้งเนาะก็ขอโทษด้วยนะกับผมเองก็ ไม่รู้นะผมเองก็ชอบพูดแบบนี้ ถ้าผมรักใครก็บอกว่ารักถ้าไม่รักก็บอกว่ารักถ้ายังไงผมก็ชอบพูดอย่างนี้นะผมไม่ไม่รู้นะผมไม่รู้ การแต่งแต่งคำพูดเพราะว่าผมไม่ไม่ความรู้ขนาดนั้นหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยโอ้หลงโง่ภาษาบัตรของไงว่ากัน ไปปุ๊บเขามากรุงเทพไปแล้ว <laughs> ก็ทำยังอยู่สีเกียรติเดียวเนี่ยเผื่อแป๊บเดียว ลงกรุงเทพไปแล้วไปหาคุณป้าเนาะพอไปกรุงเทพ โอเคนะผมเองก็จะพยายามทำงานต่อไปครับผมพยายาม หาทุกท่านยังช่วยเหลือยังเมตตาผมอยู่ขอบพระคุณครับผม ที่จูงมือผมเดิน แม้คนที่จะว่าเห็นว่าว่าแบบมาสงสารอีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณที่สุดนะขอบคุณมากก็จบเลยครับผมขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ